นะครับทิ้งทวนก่อนนอนนะครับสำหรับหุ้นต่างประเทศนะครับ รายการสุดท้าย นะครับประจำเที่ยงคืนของทุกวันนะครับ ถ้าเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็จะมีหุ้น นะครับดาวโจนส์แล้วก็ดาวโจนส์ปกตินะครับดาวโจนส์ VP แล้วก็ดาวโจนส์ปกติ ส่วนวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ก็จะมีเฉพาะดาวโจนส์เที่ยงคืนเป็นดาวโจนส์ VP นะครับสมาชิกท่านใดที่นะครับชอบหุ้นดาวโจนส์ นะครับก็สามารถกดติดตามรับชมเป็นเพื่อนผ่าน YouTube นะครับ หรือว่ากดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อจะได้รับชมข้อมูลใหม่ๆ เป็นประจำทุกวันนะครับเรียกว่า นะให้ข้อมูลสดล่วงหน้ากันนะครับ คืนต่อคืนวันต่อวันนะครับสำหรับหุ้นต่างประเทศ นะครับ มีหลากหลายรายการไม่ว่าจะเป็นนิเคอิจีนห้างเส็งไต้หวันนะครับนะเราก็ลงให้นะครับ แต่ว่า นะใครที่เป็นสมาชิกประจำนะครับนะก็จะได้รับชมข้อมูลหลากหลายรายการ นะครับสำหรับค่ำคืนของวันที่นะ29 นะครับ 28 คืนกลางคืนนะครับ เชื่อมต่อ 29นะตอนเที่ยงคืนนะครับ ก็ลงดาวโจนส์ให้นะครับ เป็นดาวโจนส์2รอบ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ดาวโจนส์ปกติแล้วก็ VP นะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็จะเป็นเฉพาะดาวโจนส์ VP นะครับ เวลาที่ นะผลหุ้นนะครับเวลาที่ผลหุ้นออกก็จะเป็นเที่ยงคืนแล้วก็ตี 3นะครับ นะสำหรับวันที่ 29 นะครับ เที่ยงคืน 29 นี้ได้เลขเด่น 2 ตัวคือ เลข 5 กับเลข 8 นะครับ ชุดเด่นเน้นฟันเจาะ 6 ตัวนะครับ 086118 แล้วก็ 285960 นะครับ ส่วนชุด 3 ตัวตรงนะครับ 159 659 นะครับ ส่วนชุดสำรองนะก็วางเลขไว้ด้าน ซ้ายมือนะครับของผู้ชมนะครับ วาง ไว้ที่ด้านซ้ายมือนะครับ เป็นเลขเรียงลงมาอันนั้นเป็น ชุดสำรองนะครับ วางเลขไว้ตรงนั้น ส่วนชุดเด่นเน้นฟันเจาะก็จะมี นะครับ 6 ตัวที่เขียนว่าเด่นเน้นนะครับ อันนั้นเป็นชุดเด่นเน้นฟันเจาะ 6 ตัว 6 หางนะครับ ฝากพี่น้องสมาชิกกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้รับชมในทางใหม่ๆ จากแอดมินเป็นประจำทุกวันนะครับ ทุกรายการด้วย นะครับ วันจันทร์วันพุธมีหวยลาวด้วยนะครับ วันจันทร์วันพุธวันศุกร์มีหวยลาวส่วน วันจันทร์ถึงวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ ทุกวันทุกรายการ นะครับ ส่วนฮานอยนี่มีทุกวันนะครับ ก็สามารถเข้ามารับชมได้นะครับ ติดตามแนวทางจากแอดมินได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีชัยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ให้พี่น้องทุกคนนะครับ นอนหลับฝันดีนะครับสำหรับดาวโจนส์รอบดึกรอบสุดท้ายนะครับ สวัสดีครับ